ค่ะนี่ก็พี่ป๊อปเปิ้ลนะคะ ก็ใส่ตัววิกผมรุ่นนี้จะเป็นงาน two-tone นะคะ ลูกค้าเป็นงาน two-tone คืออะไรก็คือเป็นงานสองสีอะค่ะ ลูกค้าก็คือตรงโคนของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีหนังศีรษะที่เนียนมากรุ่นนี้จะเป็นงานพรีเมียมค่ะลูกค้าค่ะ เป็นงาน โปร 900 จากราคาปกติ 1,390 บาท คือของเรารับประกันสินค้านะคะ ลูกค้าสวยตรงปกแล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถที่จะรีดได้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยาด้วยนะคะสระได้รีดได้ม้วนเพิ่มได้ค่ะเนี่ยคือจริง ๆ แล้วผมพี่ป๊อปเปิ้ลน่ะจะเป็นแบบ คนละแบบเลยนะ มันไม่ได้แบบสวยเหมือนเราใส่วิกแบบนี้นะคะ อันนี้พี่ป๊อปเปิ้ลใส่วิกไปแล้วนะคะ ก็คือ เมื่อกี้ก็จะมีทำคลิปตอนที่เราใส่ตอนแรกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหวีที่เราใช้กับตัว hairpiece โดยเฉพาะนะคะ ก็จะเป็นซี่แปรงเป็นซี่ลวดนะคะ ลูกค้านี่คือเป็นแบบนี้เลย ใช้สำหรับวิกผม hairpiece โดยเฉพาะแล้วที่สำคัญนะคะ ตัววิกผมของเราเนี่ยสามารถที่จะรีดได้โดนความร้อนได้โดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำยานะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะรีดนะคะ ลูกค้าเราก็มาหวีได้ มาหวีก่อนนะคะ เพราะว่าตัววิกผมของเราเนี่ยสามารถที่จะ โดนความร้อนได้สระได้รีดได้หวีได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่างเวลาเราใส่ตัววิกผมที่เป็นรุ่นหน้าม้าแบบเนี้ย ลูกค้าก็กะเอานะคะ ว่าเราอ่ะจะให้เขาแบบ หน้าม้ามาชนประมาณไหนอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าทรงหน้าของแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกัน อย่างบางคนชอบให้มันแบบหน้าม้ายาวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาจัดระเบียบเอาอีกทีนึง ให้ยาวๆเหมือนแบบดึงลงมาอีกนะคะ คือเราเวลาเราดึงวิกนะลูกค้าใส่วิกจับดูเลยค่ะเนี่ยคือมันจะมีตัวหมวกด้านข้างค่ะ มุมหัวมุมเนี่ยให้มันอยู่เกยหูเราแบบนี้ จริงๆอันเหน็บหูเหน็บอะไรได้หมดเลยนะ แต่ว่าพี่ป๊อปเปิ้ลก็ไม่ค่อยชอบเหน็บหูเท่าไหร่เราชอบปล่อยมากกว่า เพราะว่าเราใส่ไปปุ๊บมันก็คือเราต้องการที่จะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ให้กับตัวเองอยู่แล้วนะคะ อย่างเนี้ยผมยาวๆจากที่เราเป็นคนผมสั้นๆเนาะเราก็ใส่ทีนี้ถ้าสมมติกรณีที่เราอยากจะรีดผมคือจะทำยังไง เราก็หวีก่อนนะคะ ลูกค้าเวลาเราหวีวิกเนาะด้วยวิกเขาไม่มีรากผมเหมือนกับคนของคนปกติเนาะเราก็จับมาเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆสางแบบแนวตั้งแบบนี้ค่ะ ค่อยๆหวีที่ปลายก่อนนะคะ ลูกค้าหวีปลายก่อนแล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้น ค่อยๆไล่ขึ้นไปจนถึงข้างบนคือหวีได้เหมือนกับผมของเราเลย ยิ่งหวียิ่งสวยยิ่งใสยิ่งสวยนะคะวิกร้านพี่ป๊อปเปิ้ลเนี่ยเพราะว่าเรามีการคัด งานที่เป็นงานเฉพาะเลยนะคะ เส้นไหมเป็นเส้นไหมพรีเมียมนะลูกค้านะใช้ความร้อนได้โดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำยาก็ได้นะคะ อย่างตัวที่เราใช้รีดผมเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้เป็นเครื่องรีดที่สามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้นะคะนี่เลยปรับอุณหภูมิได้เราใช้อุณหภูมิต่ำสุดของเครื่องรีดนะคะ เราก็หวีไปเนาะเราก็หนีบไปเลยค่ะลูกค้าไม่ต้องกลัวพังนะคะ แต่ว่าลูกค้าต้องใช้ตามคำแนะนำของทางร้านนะคะ เราก็ รีดทีละช่อไปเลยนะคะ ด้วยอุณหภูมิ